สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 25 เดือนมีนาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก VIP อาจารย์พี่หมี เป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าว มี TPSL ชัดเจน อัตรา win rate เกินกว่า 80% VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ ไปดูสถานะในช่วงตลาดคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์มีการปรับตัวติดลบไปที่ 0.01% S&P 500 ติดลบ 0.55% ขณะที่ NASDAQ ครับเป็นดัชนีที่ติดลบเยอะที่สุดนะครับ 2.01% โดยในส่วนของภาพรวมนะครับตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในช่วงของคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้รับแรงกดดันจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีการปรับตัวร่วงติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ครับรวมทั้งความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของการที่ประเทศหลายประเทศในสหภาพยุโรปนะครับยังคงใช้มาตรการล็อกดาวน์เพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยปัจจัยลบดังกล่าวครับยังได้บดบังแรงบวกจากการที่นายเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐและนายเจเน็ต เยลเลนนะฮะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังได้แสดงถึงความเชื่อมั่นเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐครับทุกท่านก็แน่นอนเลยนะครับว่าปัจจัยดังกล่าวถ้าหากว่ากลับมาอีกครั้งเนี่ยมันไม่ได้แค่กดดันในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างดัชนีหุ้นนะครับมันกดไปถึงในส่วนของตัวราคาน้ำมันด้วยทำให้สกุลแคนาดาเนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงมาในช่วงเช้านี้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมเรามีการคาดการณ์จากทาง Mitsubishi นะครับ MUFG มาเขาบอกว่าตัวของแคนาดาเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่ได้นับรวมความสัมพันธ์กับราคาน้ำมันแล้วทางเราเนี่ยยังคงเชื่อนะครับว่าน่าจะยังมีการปรับตัวแข็งค่าได้อย่างต่อเนื่องโดยในส่วนของตัวแรงขับเคลื่อนสกุลเงินแคนาดานะครับหลักๆเนี่ยก็เกิดจากการที่ธนาคารกลางนะฮะเริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการเสริมสภาพคล่องฉุกเฉินในปีก่อนหน้านี้นะครับเพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงในส่วนของตัวการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศแคนาดาด้วยนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวเหตุผลที่เขาให้ไว้อย่างไรก็ตามครับนักลงทุนยังต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเพียงการคาดการณ์ครับเหตุการณ์อยู่ดีๆแคนาดาอาจจะปรับตัวกลับอ่อนค่านะฮะส่วนทางกับบทวิเคราะห์เนี่ยก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะต้องติดตามดูในส่วนของตัวประเด็นนะฮะสงครามวัคซีนระหว่างทางฝั่งของสหภาพยุโรปกับสหราชอาณาจักรเดี๋ยวจะมีการประชุมกันนะครับของทางฝั่งสหภาพยุโรปว่าเราจะตัดสินใจนะฮะระงับการส่งวัคซีนไปยังฝั่งสหราชอาณาจักรดีหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์นะฮะการฉีดวัคซีนเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับนักลงทุนหากว่าเทียบเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ทางฝั่งของสหราชอาณาจักรเนี่ยมีอัตราการฉีดวัคซีนเนี่ย40 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับขณะที่ทางฝั่งของสหภาพยุโรปครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ย สามารถเร่งการฉีดวัคซีนได้เพียง 10% เท่านั้นเอง ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าติดตามนะครับ หากว่าทั้งสองฝ่ายสามารถหาข้อสรุปการเจรจาและออกมาเนี่ยวินวินทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะสร้างแรงหนุนให้กับในส่วนของตัว 2 สกุลเงินดังกล่าวได้ด้วยเหมือนกันครับผม และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้านะครับ สวัสดีครับ